มาปลูกพระพราประพิธีอยู่ที่นี่ครับ
ขอเชิญพระองค์ท่านทรงพระนิทราสลีปหลับนอนได้เลยพระเจ้าค่ะ
เอาทั้งอย่างทีละอย่าง
มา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 เป็นชุด
เออบรรทมก็ได้ ขอให้พระองค์
เจ้ารุ่งลิ่ง
พระเจ้า
และเจ้ารุ่งรบ
พระเจ้าค่ะ
บัดนี้ข้าถึงหมู่บ้านทุ่งโพงาม ต้องการพักผ่อน
พระเจ้าค่ะ
ถ้ามีเสียงใดรบกวนโสประสาทข้ารุ่งฤทธิ์ราเมศถ้ามีเสียงใดรบกวน
แล้วเป็นไง
มึงสองคนหัวแตก
อ่ะพระองค์ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็บอกฉันจะไปตัดสายไฟทางมวยก่อน
ไม่ได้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  อันนั้นเดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์เรา
ในขณะที่องค์รุ่งฤทธิ์บรรทมอยู่นั้นเสียงหนึ่งก็แว่วเข้ามาในส่วนปราสาท
ยามนี้เธอนอนหัวใจเรา ร้อนหรือเปล่า เขาคงทั้งซึมและเศร้า เฝ้าตรงไม่เบา สมอยู่ เมื่อเธอฝากใจ ฉันมีเยื่อใย เอ็นดู แต่ว่าถ้าเธอ
เสียงใครวะเนี่ย
เพียงครู่รักรอเพื่อดูใจ
เฮ้ยมึงสอง
กัน เธอเรา ก็ร้อง
ร้องทำไมเนี่ยฮะ
ตรงเสียก่อน
เต้นทำไม ใครร้องเนี่ยสั่งให้หยุดนอน
ของชาย
ไปดูดิ
ไป
ปลายแสงอ่อน
ใครร้อง
ไปดู
เข้าใจย้อน
เฮ้ยหยุด อย่าร้อง
อ้าว
ยามนี้เธอนอน หัวใจ อาวรณ์ไหว ไอ้เติ้ลอะไรผ่านแล้วไม่ ดูไม่กูด้วย
กูก็ชอบ
มึงบอกมันจะร้องไปร้องกลางทุ่งกลางนาให้ควายฟังมันไป
ไป
ไป ถ้าจะร้องอย่ามาร้องที่นี่ไปร้องกลางทุ่งกลางนาไอ้ควายเขาไม่ฟัง
เออ เอ้ย
ไปร้องให้ควายมันฟังพระองค์เจ้าไม่ฟัง
กูไม่ฟัง
เออมันไม่ไปฟัง
ไปเลย
ไป
ไป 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 ไป
ใคร
มือก็ไป ไปนอนได้แล้ว บ้าไม่ค่อยดูดเวนยามันบ้าปะเนี่ยอย่าร้องเนี่ยอย่าเอ่ยแววสะดุดและเสียงให้กูได้ยินอีก
จระเข้ มันหลั่งน้ำตามา กินเหยื่อเป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ ร้องไห้ไปแล้ว
เสียงอะไรรบกวนกูวะเนี่ย
เหยื่อไป
อันนี้จระเข้น้อยครับ
ก็ไม่คือว่า
เฮ้ย
นั่นคือลีลา
เฮ้ย
เสียใจ
ใครร้องเนี่ย
ไม่
ไปห้ามเลย
รู้
ไปสั่งไปหยุดร้อน
เธอตรงไหน
ไปโอ้โห
ไหน
เฮ้ยหยุด มึงร้องทำไมจระเข้ ว่ายกลับคลองไปเลยอยู่คลองนี้ไม่ได้คลองนี้เฮียเขาคุม
เฮ้ยไม่ใช่
อาเฮียเขาคุมอยู่
เออ
มึงอย่าร้องอีกนะ
ไล่มันไป
ไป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 
ไปเลย ไป ไป
มันเหรอ
มึงอะ
มึง
มานอนไปเร็ว
ระวัง
จ้ะ
เอ้ย แดนเซอร์เหรอ
อ้าว
ทำไม่หยุดใช่ไหมเนี่ย
ไม่หยุดนะดิ
ทำไม่หยุดตามไปดูกู
ไงดีนะ
แล้วอย่าส่งเสียงให้กูได้ยินนะ
ให้เธอตอบรักฉันมา
ห้ามเต้น ห้ามเต้นกูไม่ชอบ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้
เต้นก็ไม่เอา ไม่ชอบเต้น
ว่าใจโดยไม่ต้องตอ
โมโหครับโมโห ไม่ชอบเสียงพิณและเสียงเพลง
บ ว่ารักว่าชอบทำไม
ไม่ชอบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวออก
กันดี